ในคลิปนี้ผมได้เพิ่ม UNO เข้าไปในเกม Minecraft และได้เชิญเหล่าเพื่อนๆ2คนมาเล่นด้วย ซึ่งจะดูกันว่าพวกเขาจะมึนกันแค่ไหน ไปรับชมกันในคลิปนี้ได้เลย มาเอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับอยู่ผมนายโฟม09TVนะครับวันนี้เราอยู่เกม Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน อะไรวะ
ช่างผมไม่ใช่
1.16.1.210
.201นะหากเว้ยโอเคนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่น UNO กันใน Minecraft กันนะครับซึ่งวันนี้เราอยู่กับไอ้ปลื้มกับ ไอ้เกิลนะครับซึ่งเกิลเป็นค่นที่สร้าง
ไม
map นะฮะ
คือกูจีวาซาสึเกะ
ไอสัตว์นี่ไอ้เหี้ยอย่ามาเละอย่าวิบอย่าวิบ
กูชนะได้เพราะกูมีเนตรวงแหวน
เอาละฮะเดี๋ยวเราจะมาเล่น UNO กันนะครับซึ่งอันนี้เป็น add-on พวกมึงหยุดวิ่งกันไอ้เหี้ยมันเกะกะไอ้เหี้ยหยุดวิ่งหยุดวิ่ง เดี๋ยวพวกเราจะทำการเป่ายิงฉุบกันเพื่อหาว่าใครจะได้เริ่มก่อนกันนะครับมา มา ทุกคนล้อมวง เฮียเปลี่ยน skin เลยอ่ะทุกคนล้อมวงมาล้อมวง อ่ะนะ ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ยาวมือเปล่ายิงตรง
อ้าวกูยังไม่ได้หยิบมึงรอกูก่อนดิ
เอาโอเค
กูกะว่าจะหยิบอยู่เนี่ยเหี้ย
อ่ะนะพร้อมยังพร้อมยัง มึงเปลี่ยน skin บ่อยจังวะเนี่ยมึงเนี่ย
กูเป็นเพนกูไม่ได้สั่งสาระ
มา
ต้องถือมือเปล่าถือมือเปล่าไว้ก่อนแล้วก็
ไม่ถือ ไม่กูถือไว้ก่อนไงแล้วเพราะว่ากูใช้จอยไงเกิ้ลกูใช้จอย
ถ้ามึงจะเลือกอันไหนมึงก็กด
แล้วมันก็อย่างเงี้ยได้มันทำอย่างเงี้ยได้ไงกูใช้จอยทำอย่างเงี้ยได้
มึงจะจอยมึ งต้องถูกมึงต้อง ถูก
ทำได้ไงอ่ะ
มันเป็นจอยของกูมันเป็นจอยไงโอเคมา อ่ะนะ
โอเค
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิง ชุบ
จบ
เอาโอ้ย
ไอ้โฟม มึงเป็นยี่อะไรเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่ อีกแล้วยังยิงยาวกระเป๋ายิงชุบ หายปรำคนสุดท้ายอีกแล้ว
ว้าย
กูเริ่มก่อน โอเคเคลียร์ของละมา แป๊บหนึ่งขอจั่วแป๊บหนึ่ง1 2 3 4 5 6 7แค่6 7อ่ะ โอเค7ละมา กูเริ่มก่อนเนาะ
เอาละตาของกูอ่ะโอเคตามึงละไอ้ปลื้มไม่ตายเกิน ตาละเกินอะไรนะเรามาลุ้นกันนะพี่เกินจะลงการอะไร ลงบวกสองไอ้ปรำโดนบวกสองใบ โอ้ไม่มีเครื่องรางนี่ว่ะไม่มีลูกเทพว่ะไอ้ปรำเอาลง ห้า ตากูขอลงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลงผิดลงผิด โอ้ยลงผิด
ลงผิดจวนหนึ่งไปลงผิดจวนหนึ่งไป
แม่งเอ้ยลงผิดโทษโทษโทษแม่งเอ้ยเมื่อกี้มือลั่นนึกว่าเลข5
เอาวางใหม่
วางใหม่ถือว่านี้เป็นอันนี้เลยเนาะ
เลขสี่
Reverse
อ่ะเกินเล่น
ไอ้ปลัมไอ้ปลัม
เกินเล่นดิ
ไอ้ปลัม
เกินเล่น
ไอ้ปลัมตามมึงอะ
ใครเล่นอ่ะ
มึง
โอเค
ไอ้เกิลมันเดินเล่นแล้ว
สามอ่ะเกินตามมึงละไอ้เกินเงียบว่ะเฮ้ยว่าเกินกำลังใช้สมอง เฮ้ย reverse ปลำตามมึงละ
รู้แล้วกูไม่มี
เกินกูไม่
รู้แล้วกูไม่มี
เกินกูไม่ได้อยากจะสารภาพอ่ะกูมีแบบ มันมีทางเลือกเดียวนะเกินนะแล้วต้องทำลายมิตรภาพของกันนะ ปาไม่มีการลงใช่ไหมกูลงนะแปะแปะเอาไปสี่ใบเกินสี่ใบ สี่ใบ <laughs> มิตรภาพมิตรภาพ อ่ะ ตอนนี้นะตาเกิลนะตาเกิลดูว่าเกิลเขาจะแก้แค้นผมได้หรือเปล่า <laughs> สี่อ่ะไอ้ปลามตาม
ละ <laughs> ปรำตามแล้ว เร็วๆไอ้ปรำ
มึงยังไม่ได้ลงอะไรที
ตามมึง
มึงยังไม่ได้ลง
ตามึงเมื่อกี้กูลงบวกเมื่อกี้กูบวกสี่เกินไป
ลงแล้วกูลงแล้วกูลงแล้ว
ตามมึงไอ้ปรำ
มากูเห็นเป็นสีธรรมดาสีธรรมดา ก็อันนั้นแหละกูลงสี
ตา เออตามอะไรปรำ
โอเค ว่า
ดูสิมันจะมีไหม
ไม่มี
ไม่มีก็จัว
ตาของคอย double สี่โอเคตามมันแล้วกัน
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้ลงนะไม่ได้
มันได้ไหมเหรอถ้าเลขเดียวกันอะ
ไม่ได้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อ่ะเฉยๆอ่ะโจทย์เฉยๆก็ได้วะ อ่ะเฉยๆสองใบอ่ะอ่ะโอเคเกินตามมึง ปกติเล่นโรงเรียนปกติเล่นโรงเรียนแล้วมาเล่นอย่างนั้นไง
ตัวอย่างเดียวเลยตอนนี้
แม่งมือเน่าทั้งแม่งมือเน่าทั้งคณะเลย เออว่ากูสงสัยว่าสีเขียวอยู่ไหนวะแทบไม่ค่อยเห็นคนเล่นสีเขียวเลย ตามมึงไอ้ปรำ ตามมึง เจ็ดตากูย้อมแมว เออ
ไปผมว่าตา
ตามมึงละ เฮ้ยบวกสองอ่ะไอ้ปรำโดนบวกสอง หมาบ้านใครมาสปีกวะ อ่ะปรำตามมึงแล้ว
ไม่มีน้ำเงิน
จั่วครับคำเดียว มีไหม
อาชาแห่งการแล้ว
กูก็ไม่มีกูว่าจั่ว
กูจะมีเป็นเบอร์รี่แล้วเนี่ย
อ่ะ แม่งไม่มีแล้วเนี่ยแม่งไม่มีแล้ว
เลยไม่มีกันเลย
ไอ้ปรำตามแล้ว มันก็ไม่มีใช่ไหม
ที่สองมันกันได้ไหม
ไม่ได้อันนี้มันเป็น ไม่มีแล้วใช่ไหม
ไม่มี
มันต้องลุ้นที่ใบเนี้ยล่ะลุ้นไม่ใช่วะ
สีน้ำเงินหมดทุกคนเลยใช่ไหมเนี่ย
ไอ้เกินตามมึง
ทุกคนสีน้ำเงินหมดทุกคนเลยใช่ไหม
ไอ้เกินจะมีไหม
หมดทุกคนเลย
ไม่มีไอ้เกินไม่มีปรามตามมึง พี่
ตัวต่อ
ตอนนี้พี่เกินเขาเงียบแล้วเขากำลังใช้สมาธิอยู่นะ ไม่ได้ยินนะ เออ เดี๋ยวมาตัวแล้วเออเฮ้ย เฮ้ยนี่แน่นี่กูได้แล้วแต่ ใครมีแปดย้อมแมวได้บ้างวะ ว่าไอ้ปั๊มน่าจะมีแน่
มีเดี๋ยวกูยอมให้ ไม่มี
อ่ะไอ้ปั๊มยอมเลยยอมเลยยอมเลยแปดแปดเกิน อ๋อตากูนี่ว่าลืม นี่สอง เกินตามมึงแล้ว ลุ้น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 มันไม่มีว่ะมันไม่มีว่ะ
ไม่เจอเดี๋ยวกูรับหาตัวเองไปหนึ่ง
ไอ้เกิลไม่มีว่ะ
กูไม่เป็นแอดเวนเจอร์กูมีด้วย
อ้าวอ้าวแล้วไม่ใช่ตัวทำ ตาของข่อยยอมแมวไม่ เปล่าวะ ไอ้เหี้ยนี่มันตายปลื้มเลยว่ะ
เอาอาหารก่อนมีตากูแล้วก็ตายปื้ม
ไอ้กูเล่นไปเอ้ย ไม่เงยเฟล ปื้มตามมึงละ หนึ่งเกินตามมึง ตามมึงละตามมึงละเมื่อกี้กูแม่งไปข้ามตาไอ้ปลื้มมันต้องสลับกันเลยเว้ยเพราะกูไปข้ามตามันเฮ้ยจ้านี่ไอ้ปลื้มตามมึงละ กูใกล้ UNO แล้วเว้ยกูใกล้ UNO ละเฮ้ยเอาวะไอ้เกิลเอาไงวะไอ้เกิล เฮ้ยบล็อกกูทำไมไอ้นี่
ไอ้ปลัมไอ้ปลัมตามมึงแล้วไอ้ปลัมไอ้ปลัม มัน
ไม่จวน
ไม่มีใช่ไหม
มีดิ
5 5ไอ้เกิลมีไหม เฮ้ยลุ้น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 ห้าอีกไอ้พวกนี้มาชอบ5 5 5เฮ้ยจ้า draw destiny draw ด้วยเอาไปหกนี่
ตา ตา ตา
ไอ้ปลัมตามึง
แม่
โอ้ยแล้วใครมันจะขึ้นอะไรข้างหนาวะเนี่ย
แม่
โอ้ย
ตาโฟมแม่เร็วไม่แม่โฟมแม่
เออ ไม่มี
อุโน่แม่
เฮ้ยมัน UNO แล้วว่ะ อย่าให้มัน UNO win คนหนึ่งจบโอ้ย
เต้นขอบคุณมากเลยนะเต้น
แล้วใครมาชอบมาขึ้นแจ้งเตือนอะไรไม่รู้เนี่ย
ลาก่อนนะทุกคนชนะแล้วล่ะ
โอ้ ว่าไงนะ
ไปชนะ
เอ้ยเกมไอ้เหี้ยเกม เกมเกม ใช่ใช่
ก็ เดี๋ยวกูตัดสินนี่แล้วกัน ไอ้เต้นคนสองไอ้โฟมคนสาม
โอเคไอ้ปลัมเริ่มเลย
โฟมกูไอ้คนสาม
ดีนะเว้ยคนป่าพี่เกมได้นะเว้ย
มึงเร็วๆดิปรำ
ไม่อะขี้เกียจ
เกินตามละ เก้าเหรอเล่นเก้าเหรอเล่นเก้าเหรอ ปั๊มกูมีของขวัญให้เอาไปบวก2นี่คือของขวัญที่กูให้ด้วยความรัก
ไอ้กันขอการย้อนกลับมามีของขวัญให้บอลบวกสี่
ไอ้เกิลมึงห้ามให้ reverse มันนะเว้ยมึงอย่าให้ reverse มันนะเว้ย เฮ้ย
ถ้าเป็นสีเขียวไอ้บอลสีเขียวกูไม่ได้นะค่ะ
ลุ้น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  โอ้ยลุ้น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 มากลุ้นมากๆพี่เกิลเขาเงียบเนี่ยแม่งไม่ได้ยินเสียงมัน ลุ้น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  ลุ้นไก่เกิลมันมีไหมอ้าวไอ้เกิล AFK ไปแล้ว มีไหมเกิลมีไหมมีไหมมีไหม เกิลมึงมีไหมโอ้ยแล้วใครมัน
ตายปื้มดิตายปื้มใช่ไหม
ไม่ตามึงตามึงอันนี้ตามึง
ไม่ใช่ตากูไอ้โฟมมันบวกสองก็อ๋อมันเป็นชิ้น
ตามึง ตากู reverse นี่มึงจะใช้บวก4มันก็ไม่โดนกูนะไอ้กันตามึง
โฟมอย่าลืมดิย้อนกลับใช่ไหมไปทางนี้ไปกลับกูใช้มันก็โดนมึงอะ
แต่อย่างว่ามึงมีย้อนกลับอีกรอบอะ
งั้นไม่มีบวกสี่แล้วกันแต่กูย้อนกลับอีกรอบ
เชี่ยไม่ย้อนกลับอีกรอบอะตายเกิน
ไม่กูอยากฝืนธรรมชาติกูอยากคนนี้หนึ่งบวกสองใครว่าไม่รู้
เฮ้ยกูไอ้เหี้ยเกินเลย ตาของกูลง5เกินไอ้ปลำตามละ0
หมดแล้วเก็บมาหมดแล้วจะเอาอะไรอีก
เกินตามละ
ไปหนึ่งนะ
ลุ้น ลุ้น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  เกินไม่มี ตาของกู
ไม่มี
ตาใครละ
กูตามกูตาม
ไม่มี
ไม่มี
ตากู
ตามมึงเลย
UNO
เออ เอาไอ้เปิ้ม
ไอ้ปลามตามมึงละ ไอ้เกิ้ลตามมึงแล้ว
ตากูนะ โอเค เอา
เกินเอาสีแดง
ไปสองอันนะ
ฮ่าฮ่า ต่อนะนี่ไอ้ปลามโดน UNO win แล้ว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 นี่
โนวินเลย
ยี่ UNO win แล้วหมดมือแล้วเนี่ยดูมือกูดิไม่มีแล้ว
เอามึงยังไม่พูดอูโน่นี่
เมื่อกี้พูด
กูพูดไปแล้วพูดไปแล้วพ
เมื่อกี้มึงพูดโนไม่ใช่เหรอู
ดไปแล้ว
ไม่มึงต้องพูดตอนเหลือหนึ่งใบเว้ยไม่ใช่เหลือใบสุดท้ายเว้ย
ไม่ตอน กูพูดไปแล้วพูดไปแล้วพูดไปแล้ว
ไม่ได้
ไม่ได้พูดไม่ได้พูด
พู ดไอสัตว์รอดูในคลิปรอดูในคลิปกูเลยกูพูดไปแล้ว
เกินมันไม่ได้พูดใช่ไหมเกิน
กูพูดไปแล้ว
พูดเออพูดถือว่ามันพูดแล้วกัน
พูดอ่ะ
กูพูดไปแล้วไงแล้วกู
ไม่เว้ยมันพูดตอนมาวางใบสุดท้ายเว้ย
ใบสุดท้ายอะไรกูพูดว่า UNO win UNO win ต้องพูดตอนวางใบสุดท้าย
ใช่
เออไม่รู้เหรอ
เอ้ยข้อหาคนชนะคือเลยไหม
<laughs> อะไรวะ โอ้ย เอาละครับถ้าใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่องทางของเราด้วยนะครับ
ด้วย
<laughs> ตามที่ขึ้นไปอ่ะ เฮียแม่งเอ้ย
เฮ้ยไม่เล่นแบบปกติกันต่อมา